สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในสาระน่ารู้ สาม นาที อี พี ที่ หก กันแล้วค่ะ โดยใน อี พี นี้นะคะ เราจะมาให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องหลอดไฟกันค่ะ เราทุกคนต่างรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าหลอดไฟเนี่ยเป็นอุปกรณ์ส่องสว่างนะคะ ที่มีความสำคัญต่อทุกครัวเรือนทุกๆห้องนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราค่ะ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าสีของหลอดไฟเนี่ยมีหลายสีมากมายเลยนะคะ และสีของมันเองเนี่ยสามารถที่จะสร้างบรรยากาศบ้านให้น่าอยู่นะคะ และเหมาะกับการพักผ่อนได้ด้วยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ แสงของหลอดไฟแต่ละสีเนี่ยก็จะช่วยสร้าง mood and tone หรือสร้างความรู้สึก สร้างบรรยากาศให้เหมาะให้กับผู้อยู่อาศัยได้ด้วยเหมือนกันค่ะ โดยในโทนสีของหลอดไฟนะคะ จะมี สาม โทนหลักๆค่ะ ก็คือ Warm White Cool White และ Daylight นะคะ ในส่วนแรกค่ะ ก็คือ Warm White นะคะ ที่เราจะพูดถึงเนาะ Warm White เนี่ยจะเป็นโทนสีส้มค่ะ ที่ทำให้ช่วยเนี่ยสบายตา เพราะแสงมันจะนวลตานะคะ จะให้ความรู้สึกอบอุ่นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย มันมีความผ่อนคลายสงบและเป็นกันเองค่ะ สามารถที่จะติดในห้องนอนหรือห้องรับแขกนะคะ แต่ในความนวลตาของมันเนี่ยก็มีข้อเสียเหมือนกันค่ะ เพราะว่า ด้วยความนวลตาเนี่ยจะทำให้เรามองสีวัตถุเนี่ยผิดเพี้ยนไปนะคะ จึงไม่เหมาะกับการที่เราจะมาใช้ในการเลือกสีเสื้อผ้าหรือว่าในการเมคอัพหรือแต่งหน้าค่ะ ในแสงสีที่สองนะคะ ก็คือ Cool White ค่ะ โดย Cool White เนี่ยจะถือว่าอยู่ในโทนของแสงสีขาวสว่างสดใสนะคะ ในโทนอุ่นอยู่เนาะ ถือว่าเป็นกึ่งกลางระหว่าง Warm White และ Daylight ค่ะ โดยส่วนมากเนี่ยแสง Cool White เนี่ยเราจะแนะนำในส่วนของห้องน้ำค่ะ เพราะจะให้ความสว่างที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจะนิยมใช้ในตามร้านค้ากันนะคะ เพื่อให้ดูสีสันของสินค้าเนี่ยดูสดใสกว่าความเป็นจริงค่ะ มาถึงสีโทนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือ Daylight ค่ะ โดยส่วนของ Daylight นะคะ จะเป็นโทนสีขาวอมฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นแสงเนี่ยที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดเลยนะคะ จะทำให้มองทุกสิ่งรอบตัวเนี่ยของเราเนี่ยได้อย่างชัดเจนและไม่สีเนี่ยไม่ผิดเพี้ยนไปจากของจริงค่ะ โดยในสีนี้นะคะ จะทำให้คนเราเนี่ยรู้สึกมีสมาธิมากขึ้น แล้วก็กระปรี้กระเป๋าสดชื่นนะคะ จึงนิยมใช้ในห้องครัวหรือว่าเอามาติดตามสถานที่ทำงานหรือแม้แต่ตรงกระจกเวลาเราต้องการที่จะแต่งหน้าหรือเมคอัพค่ะ นอกจากเราจะคำนึงถึงโทนสีที่เราจะเลือกใช้ในแต่ละห้องแล้วนะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ของการเลือกใช้สีไฟแต่ละห้องกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมคำนึงถึงการเลือกใช้หลอดไฟที่ประหยัดพลังงานค่ะ เพื่อลดค่าใช้จ่ายภายในบ้านนะคะ ให้มันควบคู่ไปกับไฟที่เราใช้ด้วยนะคะ โดยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะขอแนะนำการเลือกใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ค่ะ เพราะจะสามารถที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเซฟค่าใช้จ่ายหรือค่าไฟฟ้าในบ้านเนี่ยได้มากขึ้นด้วยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับสาระน่ารู้ สาม นาที อี พี ที่ หก เกี่ยวกับเรื่องของสีหลอดไฟกันค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะอยากรู้ข้อมูลดีๆเรื่องไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์หรือติดตาม Subscribe กับเพจ Chatluang ให้เราด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ